สวัสดีครับ We are the team คุณเบียร์
Hold on, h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 old on.
โอเคฮะโอเคฮะทุกคนนะฮะ
呃，สวัสดีค่ะแฟนๆชาวไทย
พูดชัดมาก讲得好标准，讲得好标准。
ผมเฉินเจ๋อหย่วนครับ ดีใจที่ได้เจอทุกคน
อ๋อดีใจที่ได้เจอทุกคนอ่า
ดีใจที่ได้เจอทุกคน Yeah.
ครับผม โอเคฮะ ขอเสียงปรบมือดังให้กับคุณเจเจหนึ่งครั้งครับ อันนี้你好，你好，陈哲远老师，今天呢？
Uh, my name is Chenzheyuan. You can call me Chen.
อ่า
Chen.
เช่น อ่า
So, so welcome you. Uh, go to China to visit and uh, have fun.
อืม
Yeah.
โอเคครับเอาอย่างนี้กันครับ คุณเฉินเจ๋อเหวียนนะครับ อันนี้เหรอเจอกันเหรออ่าอ่าโอเคฮะ这边没拍到，这边没拍到啊！对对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 对啊อ่าฝั่งนู้นเห็นไหม那边看得到吗那边看得到吗อ่าโอเคอ่ะเหมือนจะเป็นตะคริวนิดหน่อยนะฮะ
这样吗？这样吗？
It's okay It's okay นะฮะอ่ะก่อนอื่นนะครับขออนุญาตถามนิดนึงนะฮะนะครับเมื่อสักครู่เราได้พูดคุยกันแล้วนะครับจริงๆแล้วเนี่ยฮะคุณรู้สึกอย่างไรบ้างครับ เมื่อซีรีส์ทุกเรื่องของคุณได้รับกระแสดีมากๆ แล้วก็ได้รับการสนับสนุนที่ดีมากๆจากจาก
ลามาค่ะ
น่ารักมากครับทุก
You, all of you, น่ารักมากค่ะ
กากา 可爱อ่า น่ารักมากเนาะโอเคอ่ะโอ้榴莲
榴莲。
ทุเรียนอ่าโอเค流口水了โอเคโอเคอ่ะ我们一个一个的来好不好
好好好。
เดี๋ยวขออนุญาตนะฮะไปทีละเมนูในหัวกำลังคิดอยู่ว่าเมี่ยงปลาทูภาษาจีนพูดว่าอย่างไร这个叫做เมี่ยงปลาทูเมี่ยง
เมี่ยง
ปลา
ปลากู
ตุ้ย
เมี่ยงปลากู
ไม่สามารถจริงๆ这是ปลาลัง鱼啊ปลาทูรู้จักคำว่าปลาลัง鱼เออปลาลัง鱼对这个一起半包这个是说辣酱对这是用用呃蔬菜包起来的哈啊啊โอเคอุ้ยลองเลยนะ直接吃นะอุ้ยปลาทูปลาทูยังยิ้มเลยทุกคนปลาทูยังเขินเลยเนี่ย我说这只鱼还害羞的呢อ่าตุ้ยตุ้ยอ่าดับแรกปุ๊บ然后把对鱼肉放到里面啊对啊然后可以放一下米线对米线อ่าจุ่มซอสเลยตุ้ยตุ้ยตุ้ยเลยตุ้ยตุ้ยตุ้ยปุ๊บอ่าอ่า我很饱了ติดมากจริงติดมากจริงโอเคแป๊บนึงนะกำลังเคี้ยวอยู่เป็นยังไงบ้างเห่าชื่อมาแป๊บนึงนะกำลังลิ้มรสอยู่เปิดรสชาติอยู่อาจจะโดนน้ำจิ้มซีฟู้ดเข้าไปแล้วก็จะ
巴浪鱼啊。OK 的，OK 的
โอเคนะ
，OK
โอเคเนาะโอเคได้เลย
OK。
อันนี้เรียกว่าอะไรนะเจ้าเจ้าเมี่ยงปลาทูเมี่ยง
เมี่ยงปลาทูปลาทู
ปลาทู อร่อยมากอ่าโอเค对对对很标准很标准โอเค
Next one.
next one ผัดไทย is called ผัดไทยผัด
ผัด
ไทย
ไทย
ตุ้ย
ผัดไทย
ตุ้ยตุ้ยตุ้ยโอเค
ผัดไทย
ผัดไทยกุ้งห้าตัวโอเค 好的
ผัดไทย
可以可以尝一下哈อะไรนะอะไรนะฮะอ๋ออย่าแย่งอ่าโอเคตุ้ยอ่า肚子饿เหรอ大家说肚肚子饿ทุกคนบอกหิวใช่ไหมหิวไหม ใช่ครับหิว这是泰式炒面对叫做ผัดไทยอ่า对นะฮะอู้没事没事怎么样
当着这么多人的面吃东西有点不好意思。
เขาบอกว่าทานทานของอร่อยๆต่อหน้าทุกคนรู้สึกแบบเกรงใจรู้สึกยังไงไม่รู้นะฮะไม่ไม่กลัวซี่ไม่เป็นไรไม่ชื่ออ่ายังไงบ้างนะฮะเจอกุ้งไทยเข้าไปนะ怎么样好吃这个好吃对吧อุ้ยมีการย้ำนะครับคำที่สองแสดงว่าชอบอุ้ยพิธีกรกลืนน้ำลายนะฮะตอนนี้นะอ่า很热对吧โอเค好吃好吃好吃โอเคอร่อยไหม好吃吗非常好吃อ่าคำที่สามฮะน่าจะหิวจริงอ่าน้ำน้ำอยู่นี่ฮะสุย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 อ่าตุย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 โอเคผัดไทยสามคำเลยนะแสดงว่า love ผัดไทยตอนนี้โรตีผัดไทยแซงโรตีแล้วนะผัดไทยแซงโรตีแล้วเอาเถอะโอเคครับโอเค
It's a li- little spicy.
เออเลยเลยอีเดียนเดียนล่าเหรอโอเคต่อมาโอเค it's so hot it's so hot นะฮะโอเคต่อมา represent เลยภูมิใจนำเสนอมากข้าวคลุกกะปิอ๋อแปลยากมากเลยนะโอเคนะเผ็ดแล้วเผ็ดแล้วอ่ะแนะนำเฉยๆแนะนำเฉยๆเนาะ这你你不用吃也可以了没事没事啊这个我给你介绍一下了อันนี้เรียกว่าข้าวข้าวคลุกกะปิ is called ข้าวคลุกกะปิ
파 쿠쿠피
ตุ้ย
파쿠쿠피
ข้าวเปียวจูดพูดชัดมากชัดกับผมอีกนี่ครับคลุกกะปิด้านนี้เป็นส้มตำ is called ส้มตำมูกัวซาลา
啊，
มูกัวซาลา
木果沙拉，
ตุยตุยส้มตำ
松当，
对ส้มตำส้มตำ
松当，
ส้มตำอ่ะ
松当，
และนี่ล่ะ这是什么这是什么
榴莲。
อ่า榴莲อ่าทุเรียนทุเรียน那些都是泰国的甜品อันนี้คือของหวานของไทยนะฮะ 泰式甜品对对对ไทยเอาล่ะตอนนี้นะนมครกนมครกนมครกเออไม่ใช่นมครกขนมถ้วย
哎，这个把这个粘这个是
不是这个是分开的
吧？啊，
อ๋อแยกกันอันนี้แยกกันอันนี้คือขนมชั้นขนมชั้น
克隆餐
对这个不是这是另外的อันนี้อ่าอันนี้ขนมถ้วยเป็นเป็นเพื่อนกับขนมชั้นตุ้ยอ่า
啊，
这是ขนมชั้น
ชอบชอบ
อร่อยไหม 好吃吗
Sweet, so sweet.
So sweet. Same ไง same เลยเหมือนเลย This is ขนมถ้วย这是上面是椰奶啊，对，这个很好吃นะ对 Thailand เตอร์ number one นะ这个น่ะ Thailand number one เลยนะอุ้ยหมดนะหมดเลยหิวจริงนะน่าจะหิว好吃吗？这个也是泰国的特色นะสวยมากโอ้ยลิฟเลย这个很好吃对吧？
好好吃。
อันนี้อร่อยมากนมถ้วยขนมถ้วยอร่อยมากนะด้านหลังเห็นนมถ้วยไหมฮะ我经常吃没关系นะแต่เซี่ยวโตหลิว给你นะผมกินประจำนะไม่เป็นไรครับแต่นี้เก็บไว้ให้
哇，
อร่อยมากเลยนะ
这个真的好好吃，
Amazing เนาะ เขาบอกอันนี้อร่อยมากเลย
这个好好吃。
这个觉得好好吃叫做ขนมถ้วย
很贵吗？
ขนมถ้วย ฮะ
很很贵是吗？
ไม่แพงเลย很便宜
啊，
สิบบาท
四百。
ใช่สิบบาท十泰铢十铢
ชูหยวน
อะไรนะ十铢而已这是十铢而已
ชูหยวนชูหยวน
对อ่าติดใจแล้วหนมถ้วยนะโอเคทุกคนรอบหน้านะหนมถ้วยนะสองถ้วยเลยเบิร์นไม่ได้เพราะมีบ้าบิ่นอยู่บ้าบิ่น这是叫บ้าบิ่น
八饼，
บ้าบิ่น 对是
八
หยวนพูดชัดมากเลยอะ
เดี๋ยวขอไปเปิดเลยนะบ้าบิ่น椰奶糕椰奶糕啊这个也好吃这个是ลูกชุบลูกชุบอ่า
输出。
都好吃啊โอเค这是里面是绿豆绿豆做的对อ่าโหคนกินขนมยังหล่อเลยเนาะ
อ่าแน่นอน
吃甜品还很帅นะ
เอาช่วย
ดีไหมโอเคไหมโอเคเนาะ This one is very good นะ可是等一下等一下到后面给你也可以啊啊啊现在吃นะอ่าโอเคขนมบ้าบิ่นด้านหลังนะผมเห็นนะคุณกลืนน้ำลายไปสามเอือกนะอ่าอร่อยไหม在这盘里面你你觉得哪个是最
My fa- favorite.
อ่าขนมถ้วย
The new favorite นะขนมถ้วย จี้เช่นนะขนมถ้วยขนมถ้วย your favorite the new favorite right โอเคครับ
啊
ทุกคน
啊，清迈，清迈我还没有去过，好像
เขาบอกยังไม่เคยไปเชียงใหม่เลยนะ
好像没有。
อ๋อเชียงใหม่ is a very very good country เลยนะเชียงใหม่那边很多吃的นะ
是的，
对很多ตัวต้องผมกินลอกก่อน很多吃的นะข้าวซอยโอ้ยอีจงเมียนนะ
I know, I know, I know.
เชียงใหม่ number one นะโอเคได้ เลยนะเชียงใหม่เชียงใหม่นะโอเค
OK, OK. 行吧。
อ่าอ่ะคำถามต่อมาดีมากออกกำลังกายอย่างไรคะอ่า他说你的身材特别特别的好，平常呢怎么做运动的？
啊？什么？啊？
你的身材是特别特别的好，平常平常是怎么做运动的？啊
啊？怎么做运动？
อ่า
正常做运动，
ก็ปกติไงครับบอกงี้อ่า
就是呃，
โอ้ย
就是去呃，因为现在那个肩膀受伤了嘛，
อ่า
本来之前会去健健身房，然后怎么样，但是现在就只能就是用那个爬楼机。
เออ หาโรทีอ๋อโอเคโอเคเขาบอกว่าก่อนหน้านี้ก็คืออาจจะช่วงนี้โอกาสเอ่อไหล่มีอาการบาดเจ็บนิดนึงอาจจะไปแบบยกเวทไม่ได้แต่ก็กลายเป็นเดินเดินชันเดินบันไดเอาเนาะโอเคได้เลยนะฮะโอเคนะฮะอ่ะ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ครับ
ใช่ครับ ครับใช่ครับใช่ครับเดินบันไดนะฮะทุกคนทำตามด้วยนะเดินบันไดนะฮะอ่ะต่อมามีอีกไหม
ใช่ครับ 呃，打羽毛球
โยมาชุตีแบดอ่า
啊，然后还有呃，还有啥？呃呃，
ตะกร้อเปตอง
最近还有有有一点想那个想去打一下高尔夫什么之类的。
อ๋อเขาก่อนหน้านี้อาจจะมีแบบอยากจะไปแบบตีกอล์ฟอ่าอ่าทุกคนทุกคนอยากเห็นรูปนะ大家想看到你打高尔夫的的照片นะโอเคโอเคได้อ่ะมีอีกไหมให้
Thank you, thank you, thank you.
อยากหาเพื่อนให้อาจารย์ไหมคะ你想给อาจารย์找朋友不给อาจารย์找朋友
啊，
啊对
阿赞他那个绝育了，
อ่าน้องปิดระบบไปเรียบร้อยแล้วนะฮะใช้คำนี้ดีกว่าโอเค对对对
因为他太爱找朋友了。
อ๋อเพราะว่าเขามีเขามีเพื่อนเยอะอ่าอาจารย์เพื่อนก็เลยปิดกั้นการมองเห็นไปเรียบร้อยแล้วอ่า我就说呃已经把那个系统关掉了哈โอเคปิดกั้นการมองเห็นไปแล้วนะโอเคได้เลยนะ
像阿赞啊，我我我跟阿赞，我我我不是我我一
อ่าล็อกแรกนะล็อกแรกนะ
就怎么会问出这种问题呢？就是
อ่ะกลับไปที่ต้นตอของคำถามจะไปถามคำถามนี้
我跟调皮这两个字就是一点儿也扯不上关系。
<laughs> อ๋อ
就是我我是一个比较，你们懂的啊，就是比较沉稳成熟的人。
อ่าโอเคอุ๊ยมือเก็บก่อนเขาบอกว่าเขาก็คำว่าซนเนี่ยอ่าหรือว่าดื้อเนี่ยมันห่างไกลมากเลยนะเพราะเขานี่คือสุขุมนุ่มลึกนะนะอ่า ใช่ไหมครับ ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่า
ใช่ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ เออ <laughs> หนักแน่นหนักแน่นอ่ะต่อมาคำถามมีไหมไฮโยมอ
希望就是大家能够喜欢。
ครับผมนะฮะก็คือเขาบอกว่าบอกว่าทุกคนจะตั้งหน้าตารอนะ เพราะว่าตัวนี้ครับ เดี๋ยวเราจะมีการฉายในแพลตฟอร์มไอชีอีนั่นเองครับสองเรื่องด้วยกัน เรื่องแรกนะครับก็คืออีเจ้าเฉยเกอนะฮะมีชื่อไทยนะชื่อว่าอริรักลิขิตใจ และอีกหนึ่งเรื่องนะฮะนั่นก็คือป่าเฮยเย่เตียนหรานอ่าเคอชื่อแต่ว่าปรับปรับสวิตช์ก่อน แต่ว่าไม่มียังไม่มีชื่อภาษาไทยฝากติดตามด้วยนะ ตุ้ยปุตุ้ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อ่า
ขอบคุณครับ
โอเค ได้เลยนะฮะ โอเคได้
ฉันเจอ Chenzheyuan 泰国爱你，陈哲远，泰。
โอเคขอเสียงปรบมือให้กับแฟนโปรเจกต์นี้เลย คร
Thank you so much.
ั บ
And uh,
看到的粉丝可以做的应援视频。
刚刚回头那一下有把我 <laughs> 就是触动到了，就是回头那一下，然后也真的，呃，我我我也很开心，就是能够就是跟大家一起走这段路，嗯，然后也非常谢谢大家这么用心的视频，嗯。
ครับผมนะครับเขาบอกว่าตอนแรกนะครับที่เมื่อสักครู่ในช็อตที่หันหลังกลับไปความรู้สึกกระแทกใจมากจริงๆและเขาบอกว่าขอบคุณมากๆจริงขอบคุณทุกคนมากจริงที่คอยร่วมเดินทางในถนนเส้นนี้ด้วยกันนะครับเราจะไปพบกับสิ่งใหม่ๆด้วยกันแน่ๆครับขอเสียงปรบมือดังๆอีกหนึ่งครั้งได้ไหมฮะเอาละ今天真的是非常非常的幸福，是非常幸福的一天。แต่ว่าอะไรนะตั้งชื่อ什么呢？ตั้งชื่อ什么วันนี้ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรนะอุ้ย今天没有唱歌เหรอไม่มีร้องเพลงเหรอเอาอย่างนี้นะโอ้เนี่ย就是这样โอเคนะ等一下นะ
มีเธอคนเดียวอยู่ในใจ
对对对对对
มีแต่เธอมีแต่
对对对两个มีแต่เธอนะมีแต่เธอมีแต่เธอในหัวใจมีแต่เธอมีแต่เธอในหัวใจ
มีแต่เธอมีแต่
哈哈哈，再来一个มีมีแต่เธอมีแต่เธอในหัวใจ
มีแต่เธอมีแต่เธอมีแต่เธอหัวใจ
对啊，我给你翻译吗？มีเธอคนเดียวอยู่ในใจ就是在我心里只有你一个人啊。มีแต่เธอมีแต่เธอ就是只有你只有你ในหัวใจ就是我的心里啊。
มีแต่เธอมีแต่เธอหัวใจ
对啊อ่ะ
หัวใจ
together ไหม together 一起ไหม一起นะโอเค
Three, two, one. มีแต่เธอมีแต่เธอในหัวใจใจ
对ประเบอร์เดี๋ยวขอไปเรียนก่อนนะไม่ได้เป็นความไปถึงผม เอาละฮะอย่างที่บอกไปครับวันนี้เป็นวันที่ดีมากจริงครับขออนุญาตเชิญคุณเฉินหยวนบนเวทีครับ请陈哲远来老师在我们的舞台上แน่นอนใช่ไหมโอเคครับ วันนี้มีอะไรอยากจะบอกแฟนๆนะฮะสำหรับทุกคนบ้างนะครับ今天就有什么想对大家说的吗？
Thank you so much, and uh, I will miss you. So uh, and uh, welcome you come to China. Uh,
โอเคครับ
呃，觉得呃，我也会就是再找机会，然后就是再来泰国，然后再来泰国玩儿，然后再多来跟大家见面的。然后这次真的非常感谢大家，也感受到了大家的热情啊。然后真的呃，谢谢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 
โอเคครับ
谢谢，
คุณเฉินเจ๋อหย่วนบอกว่า
因为其实就是从我那个什么下飞机的时候。昨天下飞机的时候，然后就看到就是在外面有很多泰国的朋友，就是我看到好像有一些前一天晚上就去，呃，在那里排队坐着了。然后让我印象很深刻的就就是那个我出来的时候，因为挺多人，就是挺多朋友在外面等我的嘛。然后呢，大家也没有就说往前冲，大家都都是很很很那个很有秩序、很礼貌的，就是有有很多人是坐在地上的。我在想，他们可能是怕就是后面的朋友看不到，所以有有一些人是坐在地上，还甚至有一些人是就是用膝膝膝盖在地上的。这个就是让我挺感动的，然后也非常谢谢大家，就是就是呃这么就是尊重我吧，然后也为，然后我印象最最深刻的，我昨天下飞机有一个画面，就是有一个有一个女孩儿，她可能是等得挺久了，因为泰国也比较热，满头是汗，然后她我看得出来她很开心，但是在她开心的同时，因为她是在最前面嘛，然后她又伸开双手，满头是汗，然后又就是在拦着她后后后面的人，就是又开心，然后又说。就是在很很在帮我维持这个秩序，所以我真的非常感谢泰国的朋友，呃，有机会我们一定会多见面的，谢谢谢谢。
ครับขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ คุณ Chenzheyuan บอกว่านะครับแน่นอนครับถ้ามีโอกาสนะครับขอ
You.
โอเค เอาละฮะบอกเลยนะครับสุดท้ายนี้ครับทุกคนนะครับต้องขอขอบคุณนะครับไอชีนะฮะที่ได้จัดกิจกรรมแบบ Exclusive พิเศษ ไอ ชี Starship Meet and Greet รวมถึง
เฮ้ยเห็น เฮ้ยหยุดยิ้มด้วยหยุดหัวเราะด้วยอ่ะ หัวเราะด้วยน่ารักมากอ่ะ เปล่านะแต่ดูผ่านจอไม่เห็นตัวจริงโอ้ยกล้องบังเอ้ย นี่นี่นี่
เพราะว่าตรงเนี้ยปีนขึ้นไปก็มี
พี่อย่าบังสิ
ปีนขึ้นไปก็ไม่เห็น
หันมาแล้วหันมาแล้วหันมาแล้ว เห็นแล้วจ้าเห็นแล้วจ้าน้องเห็นแล้วจ้า
ช่องแคบเกิน ไหนวะเนี่ย อยู่ตรงไหนวะ เห็นแต่ไรผม
ติดโทรศัพท์คนนั้นตลอดเลยอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้เป็นแบบอย่างเงี้ยแต่ระหว่างกล้องกล้องส่งสองตัวเนี่ย
ยัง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  น้องคะ
ไม่มีบุญของ
เดี๋ยวก่อนนะ ไหว้แล้วน้อง
เขาดูสวัสดีแล้ว
น้องน้องเห็นแล้วใช่ป่ะ
ยังไม่เห็น
น้องเขย่งสูงสูง
มันเต็มกล้องมัน
เห็นไหมเห็นไหม Can you stand please ฉันเจออยู่ Can you stand เห็นยัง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  น้องเห็นยังน้องเห็นยังเห็นแล้วใช่ไหมเห็นแล้วใช่ไหม มาอยู่ข้างหน้ามาอยู่ข้างหน้าเร็วมาอยู่ข้างหน้าพี่
ได้ค่ะได้ค่ะ
ฉันเจออยู่ Can you เห็นแล้วใช่ไหมเห็นแล้วใช่ไหมโอ้ยโอ้ยดีใจด้วย
โอ้ยน่ารักเขาอยากเล่นกับเราต่อ
น่ารักมากเลยแสนดีที่หนึ่ง เฮ้ย
พูดพร้อมกันด้วยนะ
เฮ้ย พูดพร้อมกันเลยอ่ะ
โอ้ยมันเป็นคนน่ารักอย่างนี้
ฉันใจอยู่